อุ้ย พี่เข้มมาเนี่ย ยูฟ่าดูในเครือข่ายแกไม่ได้นะ ผม ดูได้ผมมีหลายเครือข่ายมาก ตายแล้วเอามันขึ้นมาสิ มีแต่คนถามหาพี่เข้มหัสวีเนี่ย ขึ้นมาหน่อยเร็ว ขึ้นนะสะดวกไหม เอ้า
ไม่ฉันจะนอนแล้ว
รอบอลเหรอ เอ้าดูบอลไหมเนี่ย
ดูบอลก่อนแล้วค่อยจะนอนไง
โอ้ดูบอลมันเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะพี่
ชั่วโมงครึ่ง ไม่คือในเครือข่ายแกมันดูไม่ได้เดี๋ยวฉันส่งอันนี้ให้ส่ง ลิงก์ให้
ไม่ของแกกับของปลอมเครือฉันมีหลายเครือข่าย
เอาเหรอ
แกพูดว่าเรามันสายมูเตลู กูล่อทุกข่ายอยู่แล้ว มีหลาย
อ๋อ บอกบ้างสิ
ผมมีหลายเบอร์
บอกบ้างสิบอกบ้างสิ
ฮะ บอกอะไรมันไม่มีลิงก์ดิก็เป็น user ใคร user มันดูซ้ำไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ
ใช่เพื่อนเพื่อนเชียร์ใครครับระหว่างยังบอยกับยูไนเต็ดครับ
โอ้โหมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ทีมโหดเลยทีมโหดเลยรู้จักว่าทีมโหดอ่ะ
ยังบอย อ๋อ
ดูเลยหน้ากระตุกเลยทีมโหดอ่ะ
ยังบอย
ทีมโหดอ่ะ
เป็นอะไรนะ
นึกดีๆนึกดีๆ
เป็น
นึกดีๆดิ หน้ากระตุกเลยเนี่ย
ยังบอย
เนี่ย คู่แข่งอ่ะคู่แข่งอีกทีมนึงทีมนึงทีมโหดอ่ะทีมโหดกระโดดเตะ อะ
แมนเชสเตอร์ซิตี้
ปิดไลฟ์ซะปิดไลฟ์แล้วไปไหนก็ไปไป
อ๋อลิเวอร์พูลเขาไม่บอกตั้งแต่แรก
แม่ถ้าจะถุยก็กลัวว่าจะหยาบคาย
โอเคโอเคแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
มันอยู่คือกรีดเลือดออกมานี่คือใช่เลยนะคือเขาเลยนะ
กรีดออกมา เป็นผีเลยเหรอ
โอ้มันอย่างนั้นเลยอ่ะคือกรีดออกมานี่คือสยองเลยอ่ะ มันทีมโหดอ่ะทีมโหดทีมโหดทีมโหดทีมนี้ทีมโหด
ทำไมอ่ะ นี่อะไรมีฝนว่ามีเชียร์ทีมกุ้ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคืออะไรอ่ะ มันคนละลีกกัน
กุย กุยบุรีรัมย์ทีมอะไรอ่ะทีมอยู่บุรีรัมย์เหรอ
กุยกุยยูไนเต็ดบุรีรัมย์
<laughs>
ผล ไปดูบอลช่องไหนมาคะ ไปดูบอลช่องไหนมา
เพื่อนมีปัญหาว่ะ
พี่อะไรครับ
ค่อยพูดแล้วกัน
ขอบคุณมากที่ทำให้อยากรู้
กุยะบุรี กุยะบุรีกุยบุรี กุยบุรี
กุยบุรี
กุย
กีบุลุย อะไรวะ เนี่ย
ทีม
ผมไม่ทันจริง
กุย ทีมกุยบุรี ทีมกีบุลุย ทีม กิทีมกุยะบุรี หรือว่าทีม หรือว่ามันเป็นศัพท์ สาวสองวะศัพท์อะไรนะภาษาหมู่ภาษาหมู่วะภาษาอะไรนะ
ๆอันกุยบุรีทั้งคู่เลยฮ่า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  เขาบอกว่าเราทีมกุยหรือว่าเขาว่าแมนยูวะ
ไม่น่าใช่นะเพราะว่าทีมนี้เป็นทีมโหยทีมหอมหวานทีมที่แบบว่าทีมเก่งทีมแบบ
เขาว่า ทีมเทพใช่
ทีมมหาเทพ
อ๋อ
ทีมมหาเทพ
บาโลเตลลี่ดิ
ฮะ
บาโลเตลลี่อ่ะรู้จักปะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
นะ มาริโอมาโลเต
จะพูดถึงคือจะพูดถึงอะไรเนี่ยเพื่อน
ฮะ มาริโอบาโลเตลลี่ยังไงมหาเทพแห่งวงการฟุตบอล
ไม่ใช่สลาตันอิบราฮิโมวิชเปล่า
อ๋ออันนั้นยังอันนั้นมันแค่เทพ มหาเทพคือ
อ๋อ
โอบาโลเตลลี่
อ๋อ
จริง
อ๋อแกเป็นแฟนคลับเขา
ใช่ ผมชอบเขาเพราะว่าเขากวนตีน
เออทรงเดียวกันทรงเดียวกันใช่
ครับ
คือแกเป็นทรงเดียวกับบาโลเตลลี่เลย ตั้งแต่อยู่แมนซีฮะ
ใช่ผมชอบเขาที่เขาสับขาหลอกแล้วก็เตะออกข้างอะหลุดเดี่ยวไปอะ
อำเภอกุยบุรีแกน่าจะเกิดไม่ทัน พี่โน้ตอุดมอ่ะ ไม่นานนะไม่นาน
พี่โน้ตอุดม โน้ตอุดมก็หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพลัน
พ่อเอาเข้ม อะไรล่ะเนี่ยพ่อเอาเข้ม
ไม่ ให้ผม
พ่อไอเข้มพ่ออะไรอ่ะ
พ่อไอ้เข้ม พ่อไอ้เข้ม
I love you too นะคะพี่เข้ม แอดพี่ยูโร
นี่ ฮะ
ฮัลโหล from มาเลเซีย
เออ
เมื่อไหร่สองคนนี้จะได้ร่วมงานกันสักที
เข้มครับ ไหม
มันต้องมีมันต้องมีสักวันมันต้องมีสักวันให้แกว่าปากฉันน่าจูบไหมแก
มีไหม ก็ โอ้ถามงี้ออกหน้าสื่อได้ไงแล้ว
น่าจูบไหม
นี่ ต้องให้แฟนๆตอบอ่ะ ผมก็ตอบไม่ได้
ไม่ฉัน ถามแกในปากน่าจูบไหม ดูดิ
ก็อยากจูบอยู่นะ
ได้ไหม
อืม
ได้ไหมแกว่าได้ไหม
ได้ดิแล้วแกได้ปะล่ะ
ได้ รอดูโซ่เวรีรีรันนะคะโอ้ว้าว
โซ่เวรีดัง
ขอ
แต่
มุกโบ๊ะบะ หน่อยจีครับ กลางค่ำกลางคืนแล้วเราจะนอนไม่หลับเอานะ
วันที่27กันยายนนี้นะครับพบกับโซ่เวรีรีดัน
21เปล่า
27
เอ้า
ผมดูเมื่อกี้ใช่ไหมหรือผมจำผิด
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
27ผมดูในโฆษณาช่อง7เมื่อกี้ เรื่องนี้ใครเป็นพระเอกอะ
เฮ้ย คนนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยกิตติศัพท์เขามาเต็มมาก ถ้าจะเอ่ยถึงนามชื่อเสียงเรียงนามเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยที่สุดของแจ้
ใครอะ ไม่ใช่เออไม่ผมได้ยินข่าวมาอยู่ไงว่าเป็นละครมันรีรันใช่ไหมแต่ว่าตอนที่เขาเรื่องเนี้ยเขาตั้งใจมากแล้วก็แบบเขาเกิดอุบัติเหตุไง
ครับ
แล้วเขาแบบ เหมือนกับโดนรถชนอะไรทุกอย่างแล้วแบบเขาเสียไปแล้วเขาก็เลยมารีรันไว้อะไรให้อ่ะ ใช่ปะพระเอกอ่ะ ใช่ไหม
มึง
มันเขาเป็นตำนานแต่ว่าตั้งใจทำงานแล้วแบบผลงานเขาแบบ คือเจ๋งอ่ะคือเป็นกระแสแบบโด่งดังเลยอ่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรตติ้งหรือกระแสแต่ผมเสียดายอนาคตเขาเหมือนกันนะ เออเขากำลังจะได้ดีเลยนะเว้ย ไม่มึงสงสารเขา
เหรอวะ
มึงสงสารเขาจริงๆ
ไม่
คือแบบโอ้
ไม่คือตอนนี้ กูยังอยู่ไหมเนี่ย
เอ้าไม่ใช่ไม่ได้มึงอะยังอยู่แต่พระเอกอะ กูพูดถึงพระเอกเรื่องโซเวลี
อ๋อเขาตายในละคร
ไม่ใช่เขาตายจริงๆแล้วเขาแสดงเสร็จแล้วแบบเขาเกิดอุบัติเหตุไงใช่ไหม ได้ติดตามข่าว
ไม่น่า ไม่น่าใช่นะคนนี้เขารู้แวดระวังตัวดีมากเลย
ไม่ดูข่าวไงเขาชอบขับรถเร็วไง ขับรถเร็วแล้วก็แบบพลาดไง
เขาไม่มีรถ
อ้าวเขาไม่มีรถเหรอ
อืม
คนไหมเนี่ย
คนละคนแล้ว
อ้าวแล้วเขาเดินทางไงอ่ะ
จะไปไหนเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
<laughs>
<laughs>
จะไปทางไหน
เออจะไปทางไหน อยู่ไหนแล้วเนี่ยแกงกันเก่ง
อ๋อเล่น
แกงแล้ว
เล่นไม่
แกงนี่คือแกล้งใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เข้มเข้มเข้มเดี๋ยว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 นะเขาคนเดียวกันแหละคนละคนดูมาคนละม้วนกัน
แกงนี่
น่ารักเกินโอ้ยพี่ยูแกงกันหนึ่ง
<laughs> แกงกันหนึ่ง
มันเป็นพืชชนิดไหน
ฮะ
ยู
ไม่ใช่
ถ้าอยู่ใกล้จะโดนเตะแน่ มึงโดนแน่
อุ้ย
โดนแน่คือแฟนคลับผมเนี่ยคือบอกได้เลยว่า ที่สุดคือ หนึ่งในตองอูอ่ะคือเคยดูสามก๊กไหมคือเขาแหละ
หายแล้ว จริงเหรอ ไม่
แฟนคลับผมคือเขาแหละสามก๊กคือแบบ
ผม ใช่ไหม
ฮะ
ทัวร์ลงนะทัวร์ลง
มันอย่างนั้น รถทัวร์นี่มีเป็นพันนะ
ไม่ ทัวร์ลงก็ดีเพราะว่าช่วงนี้ผมเงียบ ช่วงนี้เงียบช่วงนี้เงียบ
อะไรวะ
เอ้า
ให้เวลาอีก3 นาทีเดี๋ยวจะไปดูบอลละมันเตะกี่โมง
เตะ
23:15 ใช่ไหม
ห้าใช่ใช่เดี๋ยวผมก็ ลงเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะลงสัก 23:10นะ
ได้
วันนี้ลูกพี่ผมลงผมไปเม้นเยอะมากเลยลูกพี่ผมอ่ะพี่โด
เขาตอบ เขาไม่ตอบอ่ะเขายิงอ่ะ
ฮะ เออผมก็เม้นเขาแล้วผมก็ทักเข้าไปเขาก็ไม่ตอบผม
เนาะ อืม
เปิดลำโพงดิจะได้ดัง
เซ็งเลย
เอียงนอบาทนี่
อย่างของเราอะตั้งแต่กุยบุรี
กุยบุรีแล้วก็แล้วแล้วก็ยังบ่ทันอดีเด้นี่มาเปิดลำโพงติล่ะจังสิได้ดังว่าซั่นเพิ่นว่า เอียงนอบาทนี่
อี ไปขายของ
อย่าเพิ่ง ช่วงนี้เงียบออร่ามีนะครับผม
อ๋อแล้วมีอ๋อเป็นผลิตภัณฑ์ที่แกขายต้นไม้ไง
ครับ
ดูอยู่
ส่วน
ต้นไม้
วายส่วนว่าซั่นส่วนเพิ่นว่าจะบอกว่าชวนพี่เบน
อย่าง
มาด้วยสิคะ
พี่เบนน่าจะยัง on air อยู่ พี่เบนน่าจะรอดูแมนยูเช่นกัน ใช่ไหม ใช่แหละ
พวกแกอ่านคอมเมนต์ฉันเช้าดีเลย อหย่างน้อบาทนี่
เขา เขาพิมพ์ถูก
ฮะ
เขาบอกว่าพวกเราอ่านคอมเมนต์ช้า ก็คือมันไม่ทันกันไงเขาพิมพ์มาในจังหวะที่เราพูดแล้วแต่เรามาอ่านอีก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เปลี่ยนเรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่กุยบุรี
<laughs> ว่าซั่น เข้มหน้าใสกิ๊ก ใช้แอปขนาดนี้ไปใส่ให้รู้ไปสิเธอ
อืม อันนี้
หน้าพี่เข้มจะทะลุจอแล้ว อันนี้ชมเหรอครับ ลูกชายเข้มเงียบมากคือจะบอกไงครับช่วงนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนไม่มีรูปลงเลยอะ
เออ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 
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
มันคนถาม
พี่เข้มน่ารักแปลไทยแล้วหนึ่ง
คนถาม
ใช่ผมพยายามหารูปไม่มีรูปลงเลยคิดถึงทุกคนมากเลย
คนถามผมว่าพี่เข้
น้องยูโรน่ารักขึ้น
มไปไหนคะหายไปไหนคะ
พี่เข้มไม่ได้หายไปไหนเลยพี่เข้มนอนอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับ
อ่ะเข้มไม่อัพ
คือ พี่เข้มไม่มีอะไรให้อัปเดตเลยอะ
อ๋อ
ถ่ายแม่แม่ก็บอกว่าอย่าลงอย่าลงอย่าลง แม่ก็ไม่ให้ความร่วมมือเลย
อ้าวทำไม
ก็ เวลาแม่ผมกินข้าวแม่ก็จะแบบ อร่อยอ่ะ
แซ่บ
<coughs> ปากแดงนะเข้มใช่ไหมใช่ไหม
แม่แซ่บครับ
รอเรือสระแอลดอเด็ก
ทำไมอ่ะ
ละแดละแดเหรอคือละแดเหรอ พี่เข็มพี่เข็มพี่เข็มเมื่อไหร่จะถ่ายอีกคะแน่เปลี่ยนชื่อผมซะงั้น คิดถึงน้องเข้มคิดถึงครับ ปากแดงมากพี่เข้ม ไลฟ์บ้างสิเข้ม พี่เข้มพี่ยูโรอย่าเงียบสิคะ ชวนมุกดามาไลฟ์ เข้ม เอาจริงถ่ายต้นไม้หญ้าอะไรก็ได้ ถ้าพี่เข้มแต่งเป็นผู้หญิง นี่คือเลยนะวายนี่คือภาษาคนทางเดียวกันได้นี่
ดูเลย
วาย
จากไหน
วาย
ว้ายคนอีสาน
นี่คือเลยนะ วาย ตายตาย ใจเย็นๆค่ะ
ว้ายคนอีสานก็มาดูไลฟ์เรา
วาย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 
โอ้ตายตายตาย
พี่เข้ม ยูเด็กผีเหรอคะหนูเด็กหงวายวายวายเด็กหงวาย
วี
ย้ายทีมย้ายทีมย้ายทีมแล้ววีวีถ่ายรูปหน้าบ้านทำหน้าหล่อๆลงครับพี่เข้ม ชวนพี่บิวเมคอัพโอ้โหชวนเวลานี้ เขาเลี้ยงงูอยู่มั้งตอนนี้ <coughs> แฟนฟอร์มมาเลเซีย
เนี่ยคิดถึงลง
ว่าอีสาน
story บ่อยหน่อย
อะไรนะ
ลง คิดถึงลง story บ่อยๆหน่อย
อ๋อให้ผมลงบ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่
ดีครับพี่ โล พี่เข็มโอ้ยพี่โอ้โห
<laughs> พี่เข็ม
อีสานก็มาพี่เข็มจากเข็มมาเป็นเข็มแล้วก็มาเป็นเข้มแหมคิดถึง
เออ
คิดถึงเข้มไม่เป็นไรผมแล้วแต่ทุกคนจะเรียกผม เรื่องใหม่นี่เล่นกับมุกดาออกอากาศเมื่อไหร่คะโอ้
อืม
อันนี้ เดี๋ยวจะแจ้งเป็นระยะระยะนะครับ พี่เข้มชวนพี่มุกดามาค่ะ พี่เข้มนะพี่เข้มหน้าพี่เข้มหน้าอย่าวักนานสิ น่ารักนะคะ ต้องอ่านแล้วครับกินข้าวแรงกับหยังว้ายอีสานอีกแล้ววายวายวาย
อ่ะ อันนี้นี่ไปลาวแล้วสบายดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสปปลาวเด้อ
เออสบายดีเอ้ยแกพูดอีสานได้ด้วยอ่ะเก่งอ่ะ
เขาพอพูดได้เขาเรียนมาไง
สบายดี
เขาแบบเขาอีสานเขาอยากพูดเป็นไง
อืม อืม คอมเมนต์ไม่วิ่งแล้วอ่ะคอมเมนต์ไม่อันนี้แล้วอ่ะเพี้ยน
มือ เอาคอมเมนต์ตุยคอมเมนต์สู่คิดเหรอ
สู่ขีดแล้ว เฮ้ย
โอตาย
แกเป็น
คอมเมนต์
อันนี้เหรอเป็นแฟนคลับ เหรอ
ฮะ ก็เป็นแฟนคลับสิโอ้โหเขาดังขนาดนั้นถ้าไม่ติดตามได้ไงล่ะสภาพ
สภาพเฮ้ยแกมันไม่วิ่งแล้วอ่ะ
ฮะไม่วิ่งแล้วเราไปไหมล่ะไปเลยไหม
เฮ้ย อย่าทำให้สงสัยสิ อย่าทำให้สงสัยสิแก ปกติมัน
ปกติ ไอ้นอนดึกบ่
ไม่ครับปกติผม3 ทุ่มผมก็หลับละผมเป็นคนหลับเร็ว
อ๋อแต่วันนี้ต้องดูบอลใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องเป็นเชียร์หัวหน้าใช่ไหม
เชียร์ลูกพี่ครับ เฮ้ยแกมันพังเปล่าวะ
อ๋อ เขาบอกว่าจึ้งมากจึ้งมากพะนะ ไม่ ฉันจะไปทุ่มเทเท่าไร อ้าว ตายแล้วครับ พี่เข้มสู่ขิดแล้ว เรียบร้อย หัสวี สู่ขิดแล้วต้องเติมเน็ตหน่อยนะ สภาพ เน็ตไม่ดีอยากจะมาไลฟ์กับเราปะโถ เฮ้ยปะโถไม่ใช่ปะโถของอีกคนนึง <laughs> ไปดีกว่าสวัสดีครับ